วันนี้นะคะเรากำลังจะออกไปข้างนอกอีกแล้วค่ะ ออกนอกสถานที่อีกรอบนะคะ วันนี้นะคะเรามาในโทน black and white
يعني أبيض هذا بسيط simple cake، بس هذا طعم
Black and white family.
طعم هذا زين.
นี่เป็นบรรยากาศทางเข้านะคะ สวยงามมากเลย มันเป็นสถานที่ KhunTao อยากจะมาตั้งแต่ตอนอยู่อาบูดาบีแล้วค่ะ แต่ร้องขอพ่อละมุดทีไรฮีก็ไม่เคยมานะคะ ไม่เคยพามาจนกระทั่งวันนี้แหละ
Get on the
โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นรถนี่ไปนะคะ เรียกว่าอะไรรถกอล์ฟ
คุณเต่าจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับสวน Dubai Miracle Garden นะคะ สวน Dubai Miracle Garden จะเริ่มเปิดประตูให้เข้าชมเมื่อเริ่มเข้าหน้าหนาวของทุกๆปีค่ะ ซึ่งจะมีระยะเวลาประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะคะ แต่ละปีก็จะไม่เหมือนกันค่ะ สวน Dubai Miracle Garden เปิดให้เข้าชมเป็นระยะเวลาเกือบ เก้า ปีมาแล้วนะคะ ในสวนนี้เนี่ยจะมีดอกไม้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอกเลยนะคะ ภายในพื้นที่ เจ็ดหมื่นสองพัน ตารางเมตรค่ะ ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการตกแต่งในทุกๆปีเลยนะคะ สวนแห่งนี้มีความสวยงามมากเลยนะคะ และเคยได้รับรางวัลจากคณะกรรมการ Guinness World Records เพราะว่ามีสวนแนวตั้งที่ใหญ่ที่สุดในปี สองพันสิบสาม ค่ะ สวนแห่งนี้เปิดให้เข้าชมในวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง สามทุ่มนะคะ และในวันหยุดสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์ก็จะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าทุ่มค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเข้าชมนะคะ ยังคงพอมีเวลาค่ะ เพราะว่าในปีนี้เนี่ยสวนจะปิดประตูในวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง คือปีนี้นั่นเองนะคะ ค่าตั๋วผู้ใหญ่นะคะ สิบสอง ปีขึ้นไปอยู่ที่ ห้าสิบห้า เดอร์ฮัม หรือ สี่ร้อยสี่สิบ บาทค่ะ เด็ก สาม ขวบถึง สิบสอง ปีอยู่ที่ สี่สิบ เดอร์ฮัมค่ะ หรือ สามร้อยยี่สิบ บาท ส่วนเด็กที่อายุต่ำกว่า สาม ขวบคือเข้าฟรีค่ะ แต่ใดๆก็ต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ เพื่อแสดงให้เห็นว่าเด็กเนี่ยอายุเท่าไหร่ค่ะ ขอบคุณข้อมูลจาก dubai miracle garden dot com นะคะ และข้อมูลจากพ่อละมุดค่ะ
Black and white tea.
เย้
Tea.
ทีม
Look at those purple flowers.
เออนิสัยไม่ดี really
โอ้
อยู่เลย อีกด้านหนึ่งก็จะขายเสื้อผ้าขายของต่างๆนะคะ
Oh, that, that look, I think that's Moana.
สวยงาม เก๋ไก๋ Oh, this Moana. Oh, but that look a little bit scary.
Look at how they make her hair out of the
Yeah.
plant
Bye.
Oh, this elephant. Elephant.
and elephant, man.
You see, Tata? Elephant.
Yeah, that's that's Mama.
Mayam.
And look at the genie from Aladdin.
Yeah. Giant. Look, look, Mayam.
Oh, look at that ballerina, that beautiful dress.
Yes, baby. Oh, so beautiful.
Look at even rotates.
Can we go inside this castle?
We will go. No, just look, look, look.
No, I just said like, oh, it's just outside?
Inside nothing.
Oh, inside nothing?
Just manzar. Only the exterior.
Oh, Ballerina.
No, falcon that.
Mayam, Mayam, you see ballerina? Wow, ballerina.
What is that? A quail?
Look at the ballerina, Minna.
No, it's
Yeah. ตอนนี้เรากลับมาที่เดิมนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มเดินค่ะ ด้านขวานะคะ ก็จะเป็นแบบ อ่า ร้านอาหารต่างๆ ขายน้ำ ขายอาหาร ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็น อ่า สวนตกแต่งสวยงามค่ะ
Oh, we will eat first.
You will eat first? Okay.
No, after we go for a round.
Okay. สวยงามมากเลยค่ะ คุณเต่าเจอเพื่อนค่ะทุกๆคน นี่นะคะก็คือน้องเต่าลอยน้ำอยู่ นี่ก็จะเป็นน้ำพุนะคะ ทำไมจะต้องอธิบายใครๆเห็นก็ต้องรู้ว่ามันคือน้ำพุเนาะ สวยงามมากเลยค่ะ ชีส bye bye turtle นี่นะคะ มีแบบหัวใจด้วยน่ารักน่ารักนะอ่ะหัวใจความรัก โอ๊ย เขินเด้อ คุณเต่าเขินเด้อ ต่อคิวจะถ่ายรูปนะคะ กับหัวใจนี้ นี่มีเก้าอี้นั่งด้วยนะคะ เก้าอี้ใบไม้น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ ตาต้าใจร้ายมากบอกว่า ผมเห็นมาม้าครับ ทุกคนเห็นไหมคะ ช้างน้อย ไม่ใช่ช้างน้อย ช้างใหญ่เลยนะ Come here baby come here ตาต้า come here แดดเริ่มแรงแล้วนะคะ แต่ว่ายังทนได้ค่ะ ไม่ได้ร้อนจนเกินไป ผู้ชายคนนั้น
Again,
มีแปรงสีฟันยักษ์
open your eyes a little.
เด็กๆหิวนะคะ กิน เอ่อ อะไรอะ ชิปส์กัน นี่นะคะ ลูกๆบอกว่า นั่นคือป๊าป๊า เห็นไหม เด็กๆยังมองว่าป๊าป๊าเนี่ยดุร้ายเลย ฮะ เด็กๆกำลังจะ เข้าไปในรถม้าแล้วนะคะ
So you can go around them. Yum, yum, one.
เจ้าหญิงเจ้าชาย Don't be scared. เอ๊ะ เดี๋ยวเราค่ะโอ้ มีช้างยักษ์ด้วยค่ะ แล้วก็นั่นคือคุณเต่านะคะ Is that คุณเต่า standing there? Yeah, that I look just like that.
Yes, yes, this is KhunTao standing there. Not that one.
Yeah, no, the pink one, yeah, is คุณเต่า
<laughs>
That's Polamut controlling me.
That's Kun. This is KhunTao.
No, this is คุณเต่า
Ah,
That's that's Polamut. You see the blue one?
ah, you, you're stealing my ideas now.
The blue one? The blue one is พ่อละมุดคือพ่อละมุดนะคะ ส่วนนี้คือคุณเต่าค่ะ Where is it?
Did I?
You can see how beautiful is KhunTao. Okay, and this is the real one here.
You did not tell her. I I act just like her.
And that's the KhunTao statue, special for KhunTao. When
แล้วเราก็จะมากินกันแล้วนะคะ ตอนนี้หิวแล้วค่ะ โอเค ก็นี่นะคะมาที่ Miracle Garden เราก็มาเจอเอ่อเพื่อนๆคนไทยนะคะ แล้วแบบสองคนนี้ก็เข้ามาทักแล้วก็เอาวิดีโอให้ดูว่าเนี่ยใช่คุณเต่าหรือเปล่านะคะ ดีใจมากเลยค่ะ ได้เจอพี่น้องคนไทยโอ้ยคนไทยนะคะที่ Miracle Garden ค่ะ
Okay, you guys want to say something?
ดีใจมากที่ได้เจอคุณเต่า เมื่อคืนยังดูเอ่อ YouTube อยู่เลย
ดูดูผัดมาม่าใช่ไหมคะ
ว่า ผัดมาม่า ดูผัดมาม่าแล้วก็แบบเออเราคิดว่าเรามาดูไบแล้วเออเราจะได้เจอใครไหมเราคิดว่าเออถ้าไปอัสวานน่ะน่าจะเจอคุณเต่า แต่
ค่ะ
แต่ได้มาเจอที่นี่ก็ดีใจอะ
อ๋อค่ะดีใจเหมือนกันดีใจเหมือนกันขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
Thank you.
Someone is a celebrity.
กวนกวน ตะกี้เจอเจอผู้ ติดตามเพจใช่
Wait, wait, there's more coming, more coming.
ไหมคะสามีเลยแซวนะคะ นี่ก็เป็นอาหารอินเดีย
นี่ก็จะเป็นแบบบะหมี่ผัดนะคะ แบบ เอ่อ เหมือนของจีนนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็น butter chicken นะคะ เป็นอาหารอินเดียค่ะ จากนั้นเราก็ไลฟ์สดคุยไปกินไปนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูกลับไปย้อนดูได้นะคะ
ตอนนี้เราใกล้จะกลับแล้วนะคะ แต่ว่าลูกอยากถ่ายรูปค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายรูปก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะคะ
That is me.
Yeah, wait, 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 I didn't take a photo yet. เดี๋ยวเราจะกลับแล้วค่ะ <laughs> ลูกล้ม กำลังจะออกจากประตูแล้วนะคะ เราจะกลับด้วยแท็กซี่นะคะ เบบี้ขึ้นรถแล้ว Let พี่ตาตา first.
How are you, brother?
I'm fine, you? كيف انت زين؟
والله تعبان، دور دور زيادة.
ليش؟
أولاد يريد يمشي.
ทริป ของเรายังไม่จบแค่นี้นะคะ
I try big taxi not coming.
เดี๋ยวพ่อ ละมุดเขาจะ
Big taxi.
I try, I try, I try big taxi not coming.
พาเรา ไป ที่ใหม่ต่อค่ะ เดี๋ยวรอดูว่า จะไปที่ไหนกันนะจ๊ะ
Big taxi ممكن آه،
บรรยากาศนอกเมืองดูไบนะคะ
قالا كويتي.
كويتي اه
ก็ราคาน่าจะสูงพอสมควร
ايه هذا كويتي سمك.
ايه
อยากมาอยู่เหมือนกันเนาะ
تشيتي.
อยากแบบมีบ้านเป็นแบบ
ايه
اه هذا كله تشيتشي.
เอ่อ เป็นของตัวเอง แบบนี้เหมือนกัน
ايه تشي تشي.
แต่ว่าราคาสูงมากค่ะ
آه، كله تشيتشي.
ตอนนี้ก็ฝันไปก่อนนะจ๊ะ
ودي ودي.
ก็คุณสามีกับแท็กซี่ก็
الكرة.
เมาท์มอยกันอย่างเพลิดเพลินเลยนะคะ
ايه
See in a good
يعني يجي في.
view from here.
ทริปของเราในวันนี้ยังไม่สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีต่ออีกเยอะเลยค่ะ ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจอย่าลืมติดตามนะคะ รอดูว่าเราจะไปไหนต่อกันค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ